เอานี้หน่อยแดงหน่อยไม่เป็นไรใจเย็นนะช้า มันมันคงไม่ต้องปล่อยลูก
มาดูกันต่อครับ ตุ้มโอวางโซนสวยครับลูกแรกครับ มาดูครับ เฮียกุยครับ เฮียกุยโยกขึ้นมาครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ
เดี๋ยวเพิ่งจับนะเดี๋ยวให้มอบรางวัล
ดูครับพี่ต้น พี่ต้นลูกนี้ ตอนตั้งท่ายกขึ้นมาครับ ได้ครับ
คนเข้ามาดูเยอะไหมวันนี้ ตอนนั้นน่ะ
คนดูกี่ร้อยแล้ววันนี้
ตอนนี้สองร้อย
พี่ตุ้มเหมือนเดิมครับพี่
สองร้อยคน
ร้อยมาตอนกลางวันเยอะ
เหมือนเดิมนะพี่
ตอนกลางวันเยอะ
ไหม กลางวันเยอะ
กลางวันเจ็ดเจ็ดแปดร้อย
ประมาณแปดร้อยอ่ะ โอ้ย
โอ้ถือว่าสวยครับตี
พี่ยาวเข้ามาดูป่ะน่ะ
อะไรครับ
พี่ยาวเข้ามาดูป่ะ
ใครนะ
ผู้พันยาว ไม่ได้เข้ามา ขายบัวเค้ก
ไม่เราไม่ได้เช็คชื่อชื่อมันไหลไง
เค้ก <laughs>
ชื่อคนดูมันไหลเราไม่รู้ทันหรอก
คุณรู้
อ๋อแชร์ที่แชร์ให้ตาหนองบอกเป็นเพื่อนเราใช่ไหมดูนะ
กี่กี่กี่คนนะทั้งหมดนะ
แล้วก็ไลค์อ่ะ
ตอนนี้
ผมมีอีก
ยังไม่เตือนเลยไม่ได้แชร์นั่นน่ะมันต้องเพื่อนกัน
ร้อยร้อยสองร้อยสองร้อย
อืม
แล้วเวลาเวลาถ่ายจริงแล้วมันเตือนให้เราดูงั้นนะได้ ไม่มีอ่ะ
อะไรนะจริงเหรอ
กดตรงที่ผมแชร์หาพี่เนี่ย
ว่าพี่
ตาหนอง กดที่ผมแชร์หาพี่อ่ะ
เออ
เข้าตัวนั้นเลยเข้าตัวที่ผมแชร์หาพี่อ่ะเหมือนคุยหลังบ้านอ่ะ แล้วเข้าไปดูได้เลย
ยังยัง
กดเข้าไปดิ
เนี่ยเราเข้าด้วย
หาตัวผมอ่ะ
เข้าวินัยสุขจะเลิกอ่ะ
น่ะผมกดแชร์หาแล้วไง
โอ้ดูว่าหลุดครับ
เฟซบุ๊กอะไรยูทูบหรือ
สอง ตัวสาม
สี่ใบ
มาดูแม็กแม็กเหลือสองใบครับ
ไม่เอามาสักที
อีกฝั่งฝั่งพี่ต้นเหลือสามครับ
เหลือสี่เหลือสี่ครับ
สี่ครับ
อ๋อเหลือสี่ครับ
มือก่อนเหลือหนึ่ง
อ๋อเฮียกุยมาใบเดียวครับ มาดูแม็กครับ
ค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตู้ตัวตัวเหมือน
แม็กโยกขึ้นมาครับ โอ้เปลี่ยนไหมครับ
เก่งมาก เยี่ยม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  โทษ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 
เฮียมาเฮียเฮียมาเฮีย
โอ้เปลี่ยนดีครับ
สุขจะเลิก
สวยป่ะเฮีย
เฮีย
เฮีย
โอ้ยางครับอยู่ที่เดิมครับ
ลากแขนขึ้นมาหน่อย
ไทย
ลากยาวมา
สุขจะเลิก
ลากแขนลากยาวขึ้นมา อ๋อ
ไอ้ลูกเนี้ยมันแพ้ลูกนี้ป่ะ
มันขึ้นวินัยสุขจะเลิก
มาผมพิมพ์ไหม
อ้าวสองเลย
สองสองสองเยี่ยมเยี่ยมน้องเยี่ยมเยี่ยม
วินัยถูกเขาเลิกอ่ะ
ง่ายๆแม็กตัดดำบนไว้ก่อน ตัดดำบนได้ได้เสียแต้มเดียว
ถึงไป
เหลือสอง เฮ้ยเฮียคุยเหลือปะหมดแล้วหมด
หมดแล้ว
เหลือแค่สองเหลือแค่สอง
ตอกมันแปลกนะเวลาพูดผิดไม่ได้นะ
อ่ะ
ได้ไหม เราพูด
ดูได้เนี่ยเนี่ยดูได้
มีสนามเราใช่ไหมติดตามอยู่ไหมเนี่ยสด
สองละสองละ
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
แม็กเล่นสามเลย
มีมีคนติดรู้อยู่น้อย
ไอ้ที่ขีดขีดเนี่ยลูกเฮียกุยใช่ไหมครับ
เออไหน
ผมจะเล่นลูกคู่นั้นเลย
สาม
จะกินนิดเดียว
มาดูกันต่อครับแท็กแท็กเหลือเหลือสองครับพี่ต้นเหลือหนึ่งครับ ตอนนี้ได้แค่
ได้สองอยู่
โอ้พี่ต้นได้สองเลยครับ แท็กข้าวเก็บสามได้ไหมครับ
หย่อนมาดิ
ได้ครับ สามเลยครับพี่ต้น พี่ต้นเหลือใบเดียวครับ
เจ็ดเท่า
ดูครับพี่ต้นลูกนี้จะเอาไหมครับ
ไม่ได้
ได้ไหมครับสี่ไหมครับน่าจะสี่
แต้ม
ได้เป็นสี่สกอร์เจ็ดเท่าครับโอ้